สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ และคลิปนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลก เอาเป็นว่าชื่อเต็มผมก็ไม่รู้เต็มๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปดูฟุตบอลบิ๊กแมตช์ระหว่าง Spurs กับเลสเตอร์นะครับโอ้ตัว เดินทางคือยากมากนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปขึ้น Airport Link เพื่อไปราชมังคลากีฬาสถานนะครับ สนามกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยนะทุกคน เออไปกันดีกว่า และนี่คือชีวิตคนกรุงเทพนะครับ ข้ามถนน โอ้ย ทางม้าลายไม่มีสะพานลอยอยู่ไกล ก็เลยต้องเสี่ยงดวงข้ามถนนมานะครับ และการแต่งตัวในวันนี้นะครับ นี่ รองเท้าแตะเพราะอะไร เพราะว่าฝนจะตกนะครับ มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมน้ำจะขังอีกแล้ว เนี่ยแหละกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวนะครับ เอาจริงๆ ราชมังคลานี่ผมเคยมาแค่ครั้งเดียวนะ มาดูทีมชาติไทย ตอนนั้นอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะ อยู่ม ห้า ทุกคน มาดูทีมชาติไทยตอนช่วงพีคๆเลย ก็ครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมานะครับ แต่ว่าการเดินทางในกรุงเทพนี่ก็คือ สะดวก หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้หา Google Map เขาบอกให้ผมนั่งรถเมล์หนึ่งชั่วโมงนะทุกคน ถ้าเคยไปแล้วก็จะรู้ว่านั่ง Airport Link แล้วต่อมอไซค์นะครับ ก็จะเร็วที่สุด เดี๋ยวจะมาดูกันด้วยว่าราคาที่เราไปที่ราชมังคลานี่ราคาเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวไปรอดูกัน นี่ครับเดินมาประมาณ สองสาม นาทีนะครับ ก็ถึงราชปรารภนะครับ เป็น Airport Link นะ ซึ่ง Airport Link นี่เป็นรถไฟในประเทศไทยที่ผมชอบที่สุด เพราะว่ามันตรงเวลานะครับ นี่เลย กรุงเทพ ไม่ต้องรอฝนตก ผมจะเปียกแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าทำไมไม่ขับรถไป เดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์ไง คอนเทนต์ว่าการเดินทางในกรุงเทพเป็นยังไงนะทุกคนในการที่จะไปสนามกีฬาแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วหนึ่ง เพราะว่าความจุของราชมังคลานี่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าที่นั่งนะครับ ก็ไม่ได้ไปนานมากๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าบรรยากาศ แล้วก็ความสวยงามของสนามจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อก่อนอ่ะผมมีไอ้บัตรเขาเรียก Student Card ของ Airport Link นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้อายุน่าจะเกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อเอ่อเคาน์เตอร์กันดีกว่า สวัสดีครับ ไปราชมังคลานี่ต้องลงหัวหมากหรือว่ารามคำแหง
มันลงได้ทั้งสองที่เลยใช่ไหมคะ
งั้นรามคำแหงแล้วกันครับ
อ่ายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อันนี้นะครับเหรียญเป็นแบบเหรียญเข้าเอ่อทางเข้านะครับ ก็คืออันนี้ยี่สิบบาทนั่งไปถึงสถานีรามคำแหงนะครับ ผมอยู่ลาดปรารภแล้วก็รามคำแหงน่าจะประมาณ สองสาม สถานีนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปจะเป็นมอไซค์เป็นจุดวัดใจว่าวันนี้เราจะเท่าไหร่นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ อ้าวจอดไม่ได้ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงสถานีรามคำแหงนะครับ จากที่นี่ไปราชมังคลานะครับ ก็จะเดินออกไม่ต้องต่อรถไปอีกนะครับ หรือไม่ก็มอไซค์นะจากที่นี่ไปที่สนามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะทุกคน คือกลัวอยู่นะครับ นี่ครับมาต้อนรับเราอย่างดีพี่ๆวิน ไม่ต้องถามราคาเลยครับ มีติดไว้นะว่าก็คือว่าไปราชมังคนละหกสิบบาทนะครับ ส่วน Grab เอ่อถ้าเป็นแท็กซี่เป็นประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็น Grab Win นะครับห้าสิบกว่าบาทนะทุกคน ก็ถ้าใครมาเยอะๆนะครับ แนะนำขึ้นแท็กซี่นี่จะถูกกว่านะถ้าหารออกมานะทุกคน นี่ครับ อันนี้แฟนบอลนะครับ ก็มาแล้วเรียบร้อย มีใส่เสื้อ spurs นะครับ เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าแฟนๆบอลเขาเดินไปไหนกันนะครับ เพราะว่าเห็นเดินไปทางเดียวกันหมดเลยนะทุกคน เออ ก็คือเขาเดินมาเรียกแท็กซี่มาเดินเรียกวินเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคนถ้าสมมติเรามาแกร็บเราก็ต้องมาข้ามมานอกโซนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ทางเข้าของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ที่ประตูหนึ่งนะครับ นี่นะทุกคนนี่คือประตูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปเอาตั๋วนะจริงๆ คือนัดนี้ผมได้ตั๋ว จาก พี่ๆทีมงานของ Online Station นะครับ ก็คือต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหนึ่งใบนะ แต่ว่าผมเป็นผู้โชคดีของสโมสร Tottenham Hotspur ที่เขาให้ตั๋วสองใบนะครับกับทางผมเลย เพราะว่าผมเป็นสมาชิกของ Tottenham Hotspur นะครับ เราได้ร่วมกิจกรรมเราก็คือได้ตั๋วฟรีมาสองใบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมีตั๋วสามใบ แต่ว่าอีกตั๋วอีกสองใบก็คือให้พี่สาวกับคุณแม่นะครับมามานั่งดูนะ ทั้งจริงๆ คือทั้งสองคนไม่ได้ดูบอลนะครับ แต่ว่าก็ได้ตั๋วฟรีมาหลังจากที่ผมมีตั๋วแล้วก็คือให้มาดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดินเข้าไปดูบรรยากาศรอบสนามกันก่อน นี่ครับบรรยากาศโดยรอบเห็นผมเห็นเป็นคนที่เป็นแฟน Tottenham Hotspur เยอะกว่าแฟนเลสเตอร์นะหรือว่าผมอยู่โซนของฝั่งสเปอร์มากกว่านะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะทุกคน ประเด็นคือตอนนี้ผมหาไม่เจอว่าผมต้องไปรับตั๋วที่ไหนนะครับของสโมสรนะทุกคน ตอนนี้ก็คือฝนตกลงมาเริ่มแล้วนะทุกคนเริ่มเปียก ดูความมืดดำนั้นทุกคน เกิ ตอนนี้คือฝนตกออกมาหนักมากทุกคน ต้องใส่เสื้อกันฝนแล้ว หนักมาก หนักมาก ฝนคือ <laughs> ตอนนี้ครับก็เจอเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกเดี๋ยวเขาตามเพื่อนเขาให้นะครับ ซึ่งตอนนี้คือตัวผมเปียกหมดแล้วนะ โชคดีที่ใส่รองเท้าแตะมานะทุกคน เป็นไปตามที่คิดว่าเละเทะแน่นอนกางเกงก็เปียกมาก โอ้ my god เป็นคือมันขาดทุกคน โอ้ คนที่มาช่วยก็คือหาย ตอนนี้ผมก็ยังหาตั๋วสองใบที่จากสโมสร Tottenham Hotspur ไม่ได้นะครับ สภาพฝนคือแบบโอ้โหเละมาก สภาพผมตอนนี้ไม่เหลือแล้วทุกคน ขอหลบฝนด้วย มีร่มก็ไม่ช่วยนะครับ น้ำท่วมขนาดรองเท้าลอยได้แล้วทุกคน เอ้ เอ้ คนที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่พกร่มนะเวลาไปดูบอลนะ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปนั่งอ่ะ เราจะไปกางร่มบังคนอื่นเขาก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะพกร่มมานะครับ ก็ต้องรับยอมรับสภาพนะทุกคนว่าเปียกอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับก็คือได้แล้วตั๋วนะครับ จากท็อตแนมนะครับ ก็เดี๋ยว เราเข้าสนามกันดีกว่า เพราะว่ารอบสนามนี่ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนเปียกชุ่มกันทุกคนแล้วทุกคนกำลังจะเข้าสนามกันหมดแล้วนะครับ ครับตั๋วให้พี่สาวกับคุณแม่นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปแล้วอีกประมาณ ห้า นาทีก็จะ kick off แล้วนะครับ ก็ผมแยกไปนั่งเพราะว่าเป็นตั๋วจากทาง Online Station อย่างที่บอกไปนะครับ ขอบคุณมากๆอีกทีนะครับที่เอ่อให้ตั๋วผมมานะครับ ก็เดี๋ยวเข้ากันดีกว่าครับ ซึ่งทางเข้านะครับก็จะเป็น W นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเอ่อ e-ticket หมดเลยนะ ยกเว้น physical ticket ก็จะเป็นจากทางสโมสรอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเข้ามานะครับ ก็โอ้โหฝนก็ยังตกอยู่นะทุกคนนะสำหรับเกมวันนี้นะครับขอพูดสั้นๆ ง่ายๆ คือ เจมส์แมดิสันจะมาเจอทีมเก่าอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะ ก็วันนี้แฮร์รี่เคนซอนฮึงมินนะครับก็จะลงอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงริชาร์ลิสันด้วยนะทุกคน ส่วนเลสเตอร์ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามีใครหลงเหลือบ้างนะ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้ข่าวไปนะครับว่าเขาตกลงไปแชมเปี้ยนชิพนะครับ แต่ก็หวังว่าจะได้กลับขึ้นมาอย่างเร็วๆนี้นะทุกคนนะ โอ้สภาพ อันนี้คือเปียกที่สุดเท่าที่ไปดูบอลมา เพราะว่าเสื้อกันฝนผมมันก็ขาดอะทุกคน ราชมังคลาทะเลกรุงเทพนะโอ้โห โอ้ยมี hospitality ด้วยทุกคนทางเข้าแบบดีมากซึ่งเราไม่ได้เข้ามานั่งนะครับ เพราะว่าตั๋ววันนี้เป็นตั๋วแบบปกตินะครับ ห้าพันห้าร้อย ก็ถือว่าหรูแล้วนะ เรียกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับ จะพามาดูใน hospitality ของราชมังคลานะเรียกว่าเป็นโซน วี ไอ พี นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ อยากรู้เหมือนกันอยากดูนะ ไม่มีทัวร์สนามด้วยเลย สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นตึก เอฟ เอ Thailand นะทุกคนก็คือเป็น การฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือเปล่า น่าน่าจะนะ Football Association Thailand นะครับ ก็เรียกว่าข้างในเนี่ยตึกเนี้ยสร้างใหม่หมดนะทุกคน ผมก็อยากเข้าไปดูเหมือนกันว่าเป็นยังไง มีห้อง วี เอ อาร์ อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ถามว่าผมจะกลับไปประเทศอังกฤษอีกหรือเปล่า ก็อาจจะมี plan แวะกลับไปบ้างนะครับ แต่ว่าจะเน้นเป็นลีกไทยแล้วก็ลีกเอเชียเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกลับมาอยู่ประเทศไทยนะครับ ก็เดี๋ยวหาทางเข้ายังไม่เจอเลยนะ นี่ครับ ดับเบิลยู หนึ่ง เอ บี ซี ดี ด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ราชมังคลานะครับ เรียกว่าฝนตกทำให้คนน้อยมากๆนะครับ ยังไม่มีใครกล้าออกมานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เลยเวลาเตะมา ห้า นาทีแล้ว แต่ว่ายังไม่เดินลงสนามนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนะทุกคนนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าคนมายืนรอนะครับ ไม่ลงไปตากฝนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะทุกคน ที่นั่งเราในวันนี้นะครับ ชั้น ดี ดี นะครับ ดี ดี สอง นะ เนี่ยถ้าสมมติเราเอาร่มมานะครับทุกคนมันก็จะบังคนด้านหลังนะ ถ้าสมมติ ดี ดี สอง ครับ ครับ นี่ครับ ก็ที่เราก็คือระหว่างตรงนั้นนะครับ โทษนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ก็คืออยู่ใกล้โซนเตะมุมนะทุกคน แล้วก็เรียกว่าสนามราชมังคลา อย่างที่คนรู้ว่าจะมีลู่วิ่งนะครับ รอบสนาม เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราความรู้สึกห่างไกลจากตัวสนามค่อนข้างนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าสมมติเรานั่งข้างบนอะวิวมันก็จะดีกว่านั่งข้างล่าง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะมองเห็นทั้งสนาม แต่ว่าถ้าสมมติเรานั่งตรงนี้เห็นปะฝั่งเวลาเขาไปเตะกันตรงนั้นเราแทบจะมองไม่เห็นกันเลยนะครับ ตั๋วจากสโมสรที่ให้ผมมานะครับ อยู่ตรงนู้นนะทุกคน นี่นั่งอยู่บนสแตนนี้เลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับ ครับ
โอ้ยโอ้โหดู
วันนี้วันนี้ใส่เสื้อมาผิดหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่เป็นไรวันนี้ผม อยากดูบอลเฉยๆนะใช่เดี๋ยวขอให้แฮร์รี่เคนด้วย
ไม่น่าได้เตะนะครับ เส้นสนามยังมองไม่เห็นเลยทุกคน สนามนี้ไว้จัดอะไรนะครับ
แต่ใจคอนเสิร์ตเหรอ
<laughs> ฟุตบอลเตะไม่ได้เพราะไม่มีเส้นเนี่ยครับ Thailand only นะครับทุกคนดู เส้นมันหายก็เลยเตะไม่ได้ ก็เลยต้องมาทาสีก่อนเกมนะครับ ถามจริงงนมันรีดไปข้างหน้า มันไม่ได้รีดไปข้างหลัง ถ้ารีดน้ำอย่างนี้นะครับ ผิดทางนะทุกคน เอาตรงๆ ให้ทำอีกหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่แห้งหรอกทุกคน นี่ครับ ผ่านมา ยี่สิบห้า นาที กรรมการเดินลงมาดูสภาพสนามอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจให้เลยว่าเตะไม่ได้ รอดูนะไม่น่าจะเตะได้ทุกคน เส้นสนามยังมองไม่เห็นเลยนะ เอ่อ เบื้องต้นนะทุกคน ไม่น่าจะได้ดูในเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าดูจากสภาพสนามแล้ว ผมคิดว่าอีกประมาณน่าจะอย่างน้อยๆ ครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้เตะนะ ตอนนี้ก็ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า เปลี่ยนจากคลิปดูบอลมาเป็นคลิปรีวิวราชมังคลาดีกว่า ว่ามันเละเทะขนาดไหนแล้วทุกคน เอาจากความจริงจากใจเลยนะ เดี๋ยวเรามาซื้อน้ำเมื่อกี้ได้ข่าวว่าใช้เงินสดซื้อน้ำไม่ได้แล้วต้องโหลดแอป แล้วถ้าสมมติผมไม่มีแอปคือผมจะซื้อของไม่ได้เลย contactless โอนก็ยังไม่ได้ น้ำเปล่าขวดละ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ถ้าไม่โหลดแอปจะไม่สามารถซื้อได้ต้องโหลดแอปเท่านั้น แล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้มีการแจ้งก่อนหน้านี้นะครับ ผมเพิ่งมารู้ว่าที่ราชมังคลาต้องใช้แอปนี้ในการซื้อของเท่านั้น ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อำนวยความสะดวกเท่าไหร่นะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อย่างเช่นฝรั่งอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาโหลดแอป แล้วก็มาซื้อของนะครับอ๋อเห็นเขามีบัตรไม่รู้ว่าแลกบัตรได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมารอดู นี่ครับอันนี้คือรายละเอียดตั๋วนะครับ ก็คือจะต้องมัดจำห้าสิบบาท แล้วก็ไม่ได้เงินคืนด้วย
อันนี้ซื้อบัตรแล้วก็ สะดวกเป็นแอปจะแอปจะสะดวกกว่าค่ะ เพราะว่าสามารถเติม
ไม่แต่เราถาม
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นบัตรจะเสียค่ามัดจำห้าสิบบาทค่ะ แต่ว่าสามารถเอาเงินมัดจำคืนได้ด้านล่างหลังจบงานแล้วค่ะ
เราต้องมีเติมเงิน
เติมเงินขั้นต่ำห้าสิบบาท
แล้ว no refund นี่หมายความว่าอะไรครับ
อ๋อ ถ้าเป็นบัตรจะ refund ไม่ได้ค่ะ
เหมือนว่ามีปัญหานะครับ มีปัญหาสำหรับแอปพลิเคชันนะทุกคน การจะซื้อน้ำหนึ่งขวดนะครับ ยากมาก ถ้าเจอลูกค้าอย่างผมนะครับ ก็คือไม่เอาไม่กิน เรายอมไม่กินน้ำนะครับ เพราะว่าไม่ได้หิวขนาดนั้นนะทุกคน เรียกว่าผมไม่ประทับใจเท่าไหร่ในการซื้อบัตร ก็นั่นแหละทุกคน ถ้าจะกินน้ำจะสแกนจ่ายหรือว่าจะใช้เงินสดไม่ใช้ไม่ได้ต้องโหลดแอป หรือว่าซื้อบัตรนั้นเท่านั้น แล้วก็ค่ามัดจำนั้น ถ้าจะเอาคืนต้องไปต่อคิวหลังเลิกงานอีก ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่พันคนนะครับในการที่จะไปต่อแถวคิว ซึ่งความสะดวกสบายนี่คือน้อยมาก คือผมมาครั้งแรกเนี่ย ผมก็งงว่าทำไมทำไมถึงทำอย่างนี้ ทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถใช้เงินแบบไร้เงินสดได้อะก็คือเราซื้อของข้างทางเราก็แบบพร้อมเพย์ คิว อาร์ code ได้นะทุกคน แต่ว่าที่ราชมังคลาไม่สามารถทำได้นะครับ ซึ่งจุดนี้คืออยากให้ปรับปรุงนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นผมโมโหออกกล้องอะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆอะทุกคน คือการจัดการความสะดวกสบาย ความไฮเทค ความทันสมัย มันยังอำนวยความสะดวกไม่ไม่ได้เลย คือผมอยากกินน้ำอะนักท่องเที่ยวเขาอยากกินน้ำเขาไม่ได้เขาซื้อไม่ได้จนกว่าเขาจะโหลดแอป เอ่อขอเป็นเสียงเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ จากแฟนบอลคนหนึ่งแล้วกัน ขอบอกไว้ว่าใครไม่อาย ผมอายครับ สอบถามหน่อยครับ ถ้าสมมติออกไปแล้วเข้ามาอีกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ต้องสแตมป์ออก
อ๋อได้ครับ มันจะโดนฝนแล้วมันจะลอกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาปั๊มใหม่ก็ได้
ได้ครับ ได้ ขอบคุณครับ เอาตรงๆนะทุกคน ตอนนี้คือในสนามก็บอลก็ไม่เตะ ฝนก็ตก พาไปดูรอบสนามกันดีกว่า เปลี่ยนคอนเทนต์ไม่ใช่มาดูมาเรียนหรือมาดูบอลละ ตอนนี้ก็อาจจะมีหลาย ๆ คนนะครับ ที่ผมเห็นไม่รู้ว่าเขาเดินออกหรือว่าเดินไปหาอะไรกินเหมือนผมนะ แต่ว่าผมเจอเซเว่นแล้วทุกคน เดี๋ยวไปกินเซเว่นดีกว่า เดี๋ยวเดินกลับมานะครับ เออออกไม่ได้ เอ้ย ออกได้ หรือออกไม่ได้ น่าจะออกได้ นี่ครับ อันนี้คือสภาพราชมังคลานะครับ โห เหม็นมาก โห ไม่รู้เหม็นอะไรนะทุกคน นี่นะครับ ด้านหลังผมนะครับ ราชมังคลากีฬาสถาน เดี๋ยวค่อยกลับมา ขอไปซื้อน้ำกินก่อน แล้วประเด็นคือผมจะเดินลงไปแล้วผมจะตกหลุมหรือเปล่า อันนี้แหละ ที่น่ากลัว ข้างในเริ่มมีเสียงเฮฮาเฮฮานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยังไม่เตะหรอก เพราะว่าถ้าเตะมันน่าจะเสียงดังกว่านี้นะครับ
A few minutes later. Meanwhile.
เซเว่นอยู่ไม่ไกลเราแล้วนะคน เดินลงมานิดเดียว นี่กินไอติมดีกว่า ขอบคุณครับ ข้างในสนามน้ำขวดละยี่สิบห้าแล้วก็ต้องโหลดแอป แต่นะที่เซเว่นนะครับ น้ำขวดละเจ็ดบาททุกคน ไม่ต้องโหลดแอป ชีวิตฝนตกกินไอติม ไม่เคยไปสนามไหนแล้วเละเท่าสนามนี้มาก่อนนะทุกคน โอ้โหเราไปกินไอติมแท่งเดียวนะครับ ประกาศยกเลิกทันทีเลยนะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าบันเทิงทุกคน รอติดตามข่าวเลยว่าเป็นยังไงนะ โห เละอะ งานใหญ่มาก แล้วก็มา cancel เพราะว่าฝนตกหนัก แล้วก็สนามไม่พร้อมเตะ เอ่อ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดโดยซะทีเดียวเนาะทุกคน สภาพอากาศอะเนาะ ดูสภาพผมด้วย <laughs> โอ้ ไม่ยกเลิกก็แปลก มันทำ มันเป็นไปได้ยังไงให้น้ำขังขนาดเนี้ยทุกคน อายไหมเนี่ย ฮะ นี่นะครับ บูธขายตั๋วนะครับ ก็สงสารพี่ๆพนักงานมากๆ เพราะว่าต้องมาตอบคำถามทุกคนทั้งฝรั่งทั้งคนไทยนะ ที่เขาจะเอาเงินคืนนะ เพราะว่ามัน cancel อะทุกคน โอ้ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ตั๋วก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะทุกคน บางใบนี่ ห้าพันห้าร้อย บาทอ่ะ อ่า เมื่อกี้ผมได้ยินข่าวจากพี่ๆเขามานะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ แล้วเป็นผู้ประสบภัย เรียกว่าผู้ประสบภัยนะ แล้วต้องการเงินคืนนะครับ ใครที่ซื้อผ่าน Ticket Melon ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะ refund ให้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าใครที่มาซื้อตั๋วหน้างานแบบออฟไลน์นะครับ ก็คือจะต้องมากรอกฟอร์มเพื่อขอ refund เงินนะครับ เอ่อ ข้อมูลนี้คือฟังมานะครับ ไม่ ไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าผมบอกเท่าที่ผมทราบมาตอนนี้นะครับ อันนี้คือประกาศจาก Official นะครับ เขาจะส่งอีเมลขั้นตอนต่างๆนะครับ ไปให้ที่ซื้อตั๋วนะครับ สำหรับใครที่ซื้อผ่านออนไลน์นะทุกคน แต่ใครที่ออฟไลน์อย่างที่บอกไปก็คือต้องไปติดตามกันเองนะว่าต้องทำยังไง แต่เบื้องต้นก็คือกรอกฟอร์มนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนแฟน Spurs หรือเลสเตอร์ที่จะตั้งใจจะมาดูครั้งแรกนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ว่า ขอใช้โอกาสนี้ในการโปรโมทนะครับ คือไปดูคลิปเก่าของผมได้นะ ผมพาไป Tottenham Hotspur หลายรอบมาก แล้วก็พาไป Leicester City นี่รอบหนึ่งหรือ สอง รอบเนี่ยแหละทุกคน ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ผิดหวังไปนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับความรู้สึกรวมถึงการจัดการแล้วก็สภาพสนามทุกคนคิดว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับผมนะครับให้ศูนย์เต็มสิบนะทุกคนสำหรับราชมังคลานะครับในตอนนี้นะ การจัดการแย่มากแล้วก็สภาพสนามห่วยแตกมาก ยังใช้คำเดิมใครไม่อายผมอายครับ คลิปนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ What do you think and how do you feel about this event?
I mean, I flew in from Saigon for this game, so it's a bit disappointing. Uh, good fun before the uh, before the match though.
Yeah.
Um, yeah, it's a shame. Leicester were definitely going to win as well.
This is your first time in Thailand or?
No, I've been many times. Yeah, I, I live in Vietnam, so I come over quite quite frequently.
Oh, okay. So sorry for this event.
Yeah, I understand.
Yeah. นั่นนะครับเมื่อกี้นะครับคือฝรั่งเขาบินมาจากเวียดนามเลย เพื่อมาดูเลสเตอร์ซิตี้ทีมที่เขาตั้งใจที่จะมาดูแล้วก็ถูก cancel นะทุกคน เขาบอก disappointed นะครับ ก็คือรู้สึกผิดหวังมาก ๆ ขนาดผมอ่ะไม่ใช่เป็นแฟนทั้งสองทีมนะครับ ผมยังรู้สึกผิดหวังกับงานในวันนี้นะครับ มันก็โทษผู้จัดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสภาพอากาศเนอะทุกคนเนอะแต่ว่าฝากไปถึงใครก็ตามที่มีอำนาจเกี่ยวกับเออสนามราชมังคลานะครับ นี่คือสนามกีฬาแห่งชาติทุกคน แต่ดูสภาพ มันไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่รอบสนามที่เป็นน้ำขังนะครับ แต่ภายในสนามด้วยคุณภาพสนามคุณภาพที่นั่งแล้วก็การจัดการต่างๆนะครับ คือมันไม่ได้จริงๆอะทุกคนฝากด้วยนะครับ หลังจากที่ cancel วันนี้เป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกเสียใจครับ มาจากต่างจังหวัดด้วย
โอ้ขับรถมาเพื่อที่จะมาดูเลสเตอร์วันนี้เลย
ใช่ครับ
นั่งรอไปประมาณ สี่สิบนาทีแล้วเขา cancel
ก็ช็อกเหมือนกันนะ ลงมาซื้อน้ำพอดีได้ยินเสียง ก็เลยซื้อน้ำเสร็จก็กลับบ้านครับ
โอ้
มาซื้อน้ำ
แต่อันนี้ยังโชคดีที่ซื้อตั๋วผ่าน Ticketmelon ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็จะ refund ง่ายหน่อย
ใช่ครับ
นี่นะครับ โอ้โห กรุงเทพเหล็กแหลม เหล็กแหลมมากเลยเนี่ย ดูดิ ถ้าสมมติใคร โอ้โห นี่ระวังเหล็กนะ นี่